บทที่แปด พูดเพราะ อันนี้คือเลขแปดไทยนะครับน้องๆนะครับเขียนอย่างนี้นะครับกลมๆนะครับแล้วก็ลากมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นไปมีหาง ขึ้นไปข้างบนนะครับเลขแปดไทยฉะนั้นหมายถึงบทที่แปดนะครับ เรื่อง พูดเพราะ นะครับมาถึงบทนี้แล้วนะครับน้องๆหลายคนก็คงจะเข้าใจวิธีสอนของครูแล้วเนาะนะครับครูก็จะให้อ่านเลขเลขไทยนะครับซึ่งก็ไล่มาตั้งแต่บทที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็แปดละแล้วก็ หัวข้อเรื่องนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับในบทนี้ก็จะเป็นเรื่องพูดเพราะ นะครับซึ่งน้องๆหลายคนอาจจะยังสะกดไม่คล่องคุณครูก็จะช่วยสอนให้นะครับแต่ถ้าใครคล่องแล้วก็สามารถอ่านได้เลยอ่ะทีนี้มาดูวิธีการสะกดนะครับตัวนี้คือตัวพอพานนะครับ แล้วก็สระอูนะครับตัวนี้ก็คือดอเด็ก ฉะนั้นคำนี้นะครับพูดนะครับวิธีวิธีการสะกดก็คือ พอพานสระอูดอเด็ก นะครับหรือ พออูดอพูด พออูดอพูดนะครับคำนี้คือคำว่าพูดส่วนอีกคำนะครับคือคำว่าเพราะนะครับก็คือพอพานเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็มีรอเรือด้วยตัวนี้เป็น ควบกล้ำนะครับพอรอนะครับพอรอเจอกับสระอนะครับสระอ นะครับวิธีการสะกดนะครับ พอพานรอเรือนะครับก็คือพอรอ พอรออเพราะ พอรออเพราะ พูด เพราะ อ่ะนะครับอันนี้ก็คือบทที่แปดนะครับอ่ะทีนี้น้องๆเปิดหน้าต่อไปเลยครับ ก็เหมือนกับทุกๆบทนะครับเราก็จะต้องทำความเข้าใจกับคำศัพท์ที่สำคัญนะครับฉะนั้นหัวข้อในหน้านี้ก็คือ รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง นะครับ นี่คือรอเรือนะครับรอเรือสระอูรออูรูไม่โทรู้นะครับใครที่อ่านมาถึงบทที่เจ็ดซึ่งตอนนี้เราก็มาต่อในบทที่แปดเนี่ย คุณครูคิดว่าคงจะอ่านได้แล้วนะแต่ครูก็จะสะกดให้อีกนะครับรออูรูไม่โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก นะครับแล้วก็คำ คออำคำ คำนะครับรู้จักคำนำเรื่อง นำนะนหนูสระอำนออำนำเรื่องรอสระเอืององูรอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่องอ่าเราก็จะได้แล้วครับรู้จักคำนำเรื่อง ทีนี้มาดูนะครับว่าบทนี้นะครับเราจะได้รู้จักคำไหนบ้างนะครับอาจจะครูเลื่อนให้นิดนึงนะครับเราจะได้เห็นทั้งหมดนะโอเคคำแรกครับคำว่า ลูบนะครับคำนี้อ่านว่าลูบนะครับลอลิงสระอูบอใบไม้ลออูบอลูบนะลูบนะครับฉะนั้นเราไปดูซิลูบคืออะไรเราจะเห็นภาพว่ามีผู้ชายหนึ่งคนกับลูกช้างใช่ไหมครับฉะนั้นกริยาที่ผู้ชายคนนี้นะครับนำมือไปวางไว้บนหลังช้างอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าการลูบนะครับเหมือนเราก็คือลูบหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าภาพนี้ก็คือการลูบหลังช้างนั่นเองคำนี้คือคำว่าลูบ คำต่อไปนะครับแย่งนะครับแย่งนะ ยอยักษ์นะครับสระแอแล้วก็งองูมีไม้เอกด้วยยอแองอแยงไม้เอกแย่ง ยอแองอแยงไม้เอกแย่งอ่านะครับแย่งคืออะไรก็เวลาแย่งของกันนะในรูปเราจะเห็นว่ามีการเล่นฟุตบอลกันใช่ไหมนะครับอันนี้คือรูปของการแย่งฟุตบอลหรือแย่งลูกบอลกันในการแข่งขันฟุตบอลใช่ไหมมันจะมีคนอยู่สองทีมใช่ไหมเวลาเราลงไปเล่นฟุตบอลกันกับเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องแย่งลูกฟุตบอลให้มาอยู่เป็นของเราให้ได้เพื่อที่เราจะเลี้ยงลูกฟุตบอลนี้เข้าไปเตะ ให้เข้าประตูฝ่ายตรงข้ามอ่ะอันนี้คือการแย่งนะครับ คำต่อไปนะครับ โกรธนะโกรธ มีสระโอนะมีกอไก่มีรอเรือมีทอทง นะครับวิธีการสะกดก็คือกอไก่รอเรือเนี่ยเป็นควบกล้ำนะครับกรอนะเวลาเราสะกดก็คือกรอโอ นะกรอโอทอโกรธ กรอโอทอโกรธ โกรธคืออะไรก็คืออาการที่เราโกรธนะเวลาเราโกรธเพื่อนเพื่อนมาชอบมาแกล้งเราอย่างเงี้ยเราโกรธใช่ไหมเราโกรธแต่ทีนี้ในรูปคืออะไรครับมีสองคนนะมีช้างอันนี้เอาภาพแรกก่อนช้างช้างโกรธก็เป็นลักษณะเนี้ยอาจจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเราก็ได้อันนี้คือช้างโกรธฉะนั้นถ้าเราไปดูช้างนะครับเราก็อย่า ดูใกล้ๆเนาะเดี๋ยวบางทีช้างอาจจะเกิดอาการตกมันแล้วก็โกรธเราได้หรือเราไปทำอะไรให้ช้างหงุดหงิดช้างก็อาจจะโกรธเราได้สองก็คือคนนะภาพนี้เป็นรูปคนผู้ชายคนหนึ่งที่มีอาการแบบควันขึ้นหูเลยควันออกหูเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าโกรธเหมือนกันนะอันนี้คือโกรธนะครับอ่ะมาดูคำต่อไป ประตู ประตูนะครับปอปลารอเรือนะปอรอ ประนะปอรออะประนะครับปอรออะประ ตออูตูประตูนะนะอันนี้คือประตู ฉะนั้นก็มีสองรูปให้เราเห็น รูปนี้เป็นรูปประตูของ ฟุตบอลใช่ไหมที่เรามักเรียกว่าโกนะครับยิงให้เข้าประตูฝั่งตรงข้ามเลยเข้าโกแล้วอะไรเงี้ยคือคำว่าประตูตรงนี้นะครับในการแข่งขันฟุตบอลนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีประตูไว้หนึ่ง อันเนาะหนึ่งประตูฝั่งเราก็จะมีหนึ่งประตูฝั่งตรงข้ามก็จะเตะลูกบอลให้เข้าประตูของเราเขาก็ชนะได้หนึ่งแต้มเราเตะไปเข้าประตูเขาเราก็ชนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้น้องๆคงจะรู้เนาะเล่นฟุตบอลก็ต้องเตะให้เข้าประตูลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือประตูเหมือนกันแน่นอนนะครับทุกคนคงรู้จักว่านี่คือประตูบ้านประตูโรงเรียนเนาะนะครับเราคงรู้จักอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือคำว่าประตู คำต่อไปครับ ฟุตบอล ฟุตบอลนะครับ ฟอฟันสระอุตอเต่าฟออุตอฟุต บออลอบอล ฟุตบอลนะครับอันนี้คือฟุตบอลแน่นอนน้องๆรู้จักอยู่แล้วในรูปนะครับก็คือลูกฟุตบอลที่เราไว้เตะกันนะครับอ่ะคำสุดท้าย คำว่าตะลิ่ง ตะลิ่ง ตอเต่าลอลิงสระอินะงองูเป็นตัวสะกดและมีไม้เอกด้วย ตะนะตออะตะแต่ตัวนี้มันเป็นตออ่าสระอะแบบกึ่งเสียงเนาะไม่เขียน ไม่เขียนรูปสระอะไว้แต่ออกเสียงเป็นตอเต่าสระอะตะนะครับเสียงกึ่งหนึ่งนะครับไม่ตะเต็มคำเป็นตะสั้นๆ ตะ แล้วก็ลิง ลออิงอลิง นะครับ แล้วก็ลักษณะอย่างเงี้ยเวลามันเป็นตอลอนะตอเต่าและลอลิงเนี่ยเสียงมันจะเหมือนมีหอหีบอยู่ข้างหน้า มันก็จะออกเป็นลออิงอหลิงนะครับเวลามี ตัวพยัญชนะอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกเป็นหลิงแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะออกเป็นลิงนะลิงลออิงอลิงแต่พอมีตอเต่าเสียงจะเหมือนมีหอหีบอยู่หน้าลอลิงด้วยตะหลิงแล้วก็ใส่ไม้เอกเป็นลิง ตะลิง อ่าตะลิงนะครับฉะนั้นตะลิ่งคืออะไรนะครับตะลิ่งก็คืออย่างนี้ ริมตรงนี้ครับระหว่างคลองนะระหว่างแม่น้ำเนี่ยมันจะมีดินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าดินตะลิ่งนะครับ ซึ่งตะลิ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะทรุดได้นะเวลาเราไปเที่ยวแม่น้ำลำคลองนะครับ อ่าเวลาเราเจอลักษณะอย่างเงี้ยเราอย่าไปยืนนะเพราะบางทีมันอาจจะถล่มแล้วก็ตกลงไปในน้ำได้อ่ะอันนี้ก็คือรูปของตะลิ่งละ ฉะนั้นน้องๆทำความเข้าใจกับคำศัพท์ในเรื่องนี้แล้วนะครับ นะครับก็ให้น้องๆฝึกฝนอ่านให้คล่องแคล่วเลยนะครับวิธีการฝึกฝนง่ายนิดเดียวครับน้องๆเปิดคลิปของครูซ้ำไปซ้ำมาได้นะครับอ่านจนกว่าเราจะคล่องนะครับซึ่งเวลาเราอ่านคำไหนไม่ได้เนี่ยเราก็ให้หยุดคลิปของครูได้นะครับฝึกไปทีละคำนะครับเมื่อคล่องแล้วก็ให้เล่นคลิปต่อไปได้คลิปของครูดูฟรีนะครับดูได้ตลอดฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับถ้ายังไม่คล่องก็อย่าเพิ่งผ่านนะครับเพื่อให้เราสามารถอ่านเรื่องนี้ได้คล่องแคล่วฉะนั้นน้องๆครับถ้าน้องๆชอบคลิปของครูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา